เสนาธิการทหารตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2567 และแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2568 ของสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 นะคะสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพื้นที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยค่ะ พลเอกมนัส จันดีเสนาธิการทหารและคณะตรวจเยี่ยมการปฏิบัติราชการของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยรับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2567 และแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2568 พร้อมรับทราบปัญหาข้อขัดข้องค่ะ หลังจากนั้นนะคะได้เข้าตรวจยานพาหนะเครื่องจักรกลและยุทโธปกรณ์ของหน่วยพร้อมทั้งให้แนวทางการปฏิบัติงานในการนี้ได้ลงพื้นที่ตรวจผลการปฏิบัติงานโครงการขุดลอกแหล่งน้ำหนองหล่มขนาดพื้นที่ 60,800 ตารางเมตรลึก 3.5 เมตรอัตราลาด 1:2 ใช้เป็นน้ำต้นทุนในการผลิตน้ำประปามีประชาชนได้รับผลประโยชน์จำนวน 176 ครัวเรือน 573 คนในพื้นที่ตำบลนาดินดำอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยค่ะ โดยมีพลตรีหม่อมหลวงประวีจักรพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมกำลังพลให้การต้อนรับ โอกาสนี้ค่ะเสนาธิการทหารได้มอบนโยบายให้แก่กำลังพลและให้กำลังใจในการปฏิบัติงานให้สามารถทำหน้าที่ในการพัฒนาประเทศและดูแลประชาชนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพยามเมื่อประชาชนประสบภัยพิบัติทหารถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานของรัฐบาลที่มีความพร้อมเข้าให้การช่วยเหลือร่วมกับหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงโดยนำกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่เข้าให้การช่วยเหลือในทันทีค่ะ